สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดนะคะ หลังเลิกงานค่ะ ดอกสวยๆ นะคะ <laughs> ดอกที่สองนะคะ ดอกแรกแก่ค่ะ ดอกแรกแก่นะคะ เดี๋ยวคอยดู เราจะเจออีกหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ป่านี้สวยไหมคะ ป่านี้ใกล้ที่ทำงานนะคะ เลิกงานมาแล้วก็พากันมาค่ะ ฝนก็ตกปรอยๆ นะคะ มันไม่ค่อยมีนะคะ ก็ถ่ายพอเป็นพิธีนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ชุดเก็บเห็ดนะคะ ชุดเก็บเห็ด เลิกงานมาก็ลุยหน่อยค่ะ ลุยนิดนึง เก็บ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  เห็นบ่นอ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จับกล้องไม่ได้ค่ะ โอ้ ดอกเดียวจริงๆ ไม่เห็นอีกเลย ไม่เห็นอีกเลยค่ะ ดอกเดียวก็คงเก็บไปเป็นขวัญตะกร้าก่อน คุมกันยุงนะคะ คุมกันยุง กันยุง เมื่อยแล้วก็บอกนะคะ จะได้พากันกลับ ถ้าจะกลับก็กลับนะ เดี๋ยวเดินตาม <laughs> นะคะ ป่านี้ก็มีเห็ดนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่ทำงานค่ะ อุ๊ย อุ๊ย วันนี้เอาลอง เดี๋ยวดูยุงตอมแล้วนะคะ โปรดสังเกต อ้าว เจอดอกเดียวจริงๆ อู้ ยุง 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 <laughs> โอ้ย กัดเจ็บมากเลย เขาก็ถามคนสวีเดนเขาก็ไม่เห็น ก็ไม่มีจริงๆ อะเนาะ มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ ว่าไป ชอบ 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 ชอบเดินนะคะ ชอบเดิน ชอบเดิน เดิน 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 เดินป่า เดินป่า เดินป่านะคะ เดินป่า เดี๋ยวยุงเริ่มจะตอมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ ไม่เห็น มีเห็นดอกเดียว หนึ่งดอก หนึ่งดอก น่าจะขึ้นแล้วนะคะ มีหนึ่งดอกก็ต้องมีดอกที่สอง เออ ว่าไปแล้วก็ดอกที่สองนะคะ เมื่อกี้นี้ ฮัลโหล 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 วันนี้วันพุธนะคะ ที่ 19 ที่ 19 กรกฎาคม วันนี้ฝนก็ตกบ้างนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆ ทำงานก็ตากฝนอยู่ ฝนก็ตก นี่นะคะ ป่า อีกป่าหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนเคยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ อุ้ย น่ารัก อันนี้คันโยฮันนะคะ อันนี้คันโยฮันค่ะ อุ้ย แก่แล้วนะคะ <laughs> คันโยฮัน คันโยฮัน ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ เก็บไปขวัญตะกร้านะคะ ก็ไม่เป็นไร อุ้ย ยุง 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 ยุงเริ่มตอมแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือแป๊บนึง กันยุง ใครมาถุงมือร่วง ถุงมือตกหล่น ที่นี่คอสวิกนะคะ ที่นี่คอสวิก เขาเรียกคอสวิก Luleå สวีเดนค่ะ มาหาเห็ดก็เดินตามทางเนี่ยแหละเนาะ มันคงจะได้นะคะ เห็ด คงจะเห็นเห็ดอยู่นะคะ <laughs> เสียงนกน้อยร้อง จิ๊บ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  เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ สองดอกนี้ เมื่อก่อนเคยพูดนะคะ ขอเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ว่าถ้าเจอเห็ดแล้วก็จะกินนะคะ ขอให้ลูกเจอ ขอให้ได้เห็ด ก็เจอจริงๆ นะคะ ถ้าได้ก็จะกิน ว่างี้ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เก็บเล่นเก็บหัวเนาะ เก็บพอสนุกสนุก พอบอกว่าจะเก็บ เราก็จะกิน ถ้าเจอก็จะกินค่ะ ก็เจอนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะกินนะคะ ถ้าเจอก็จะกินค่ะ สองสามดอกนี่ก็กำลังดีนะคะ ผัดนะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยนะคะ ผัดก็อร่อยค่ะ อุ้ย นี่ ใช่หรือเปล่า ใช่เห็ดไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ใบไม้ร่วง คิดว่าเห็ดซะอีก กว่ามันยังไม่ขึ้นดีนะคะ แต่ก็ลองมาดูค่ะ ก็ดีแล้วนะคะ ไม่เจอเยอะ ถ้าเจอเยอะก็จะอยากกิน เดี๋ยวจะไปทำผัดเห็ดให้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มอีกสักสองสามดอก ไปหาเพิ่มอีกสักสองสามดอก เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้ตรงนี้นะคะ เยอะอยู่ ได้หลายดอกอยู่นะคะ คอยดูว่าจะมีหรือเปล่าปีนี้ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เลิกงานก็มาเลย เลิกงานก็แวะเลยค่ะ เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลจากที่ทำงาน แป๊บเดียว เสียงรถเพียบเลยนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ มันยัง แต่ว่าทำไม แต่ว่ายังไม่ขึ้น ทำไม สองดอกนี้ก็เกือบจะแก่แล้วนะคะ มันต้องขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าสงสัยไม่ทันเขาหรือเปล่า เขาก็หาทั่วไปนะคะ คนเขาก็กินเป็นกันเยอะนะคะ ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เขาขายกันนะคะ บางที่เขาก็ขาย เมื่อหลายปีก่อนก็กิโลละ 50 โครนนะคะ เมื่อบางปีก็คิดว่าเป็น 80 โครนก็ยังขายได้นะคะ ถ้ามีสวยๆ มีดอกสวยๆ ก็ขายได้นะคะ <laughs> เจอแล้วเหรอ เนี่ย ป่าเนี้ยนะ ป้าเคยได้เยอะมากเลย คือป้าว่าจะกินนะ จะลองกินดู ไปผัด
เอาได้เหรอ
ป้าชอบผัด
เอาผัดเลย อร่อยดี
ใช่ไหม ให้ป้าเหรอ อุ้ย
ให้ป้า
มีนะ ไปเถอะ
ไม่เอาอะ หนูเอาไปแล้วเมื่อวาน
ผัดได้ไหมยี่ห้อเนี้ย
ลวกก่อนผัดจะดี
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลอง
เพื่อความมั่นใจ
โอเค ฮะ แต่ smörsopp น่ะป้าเคยกิน กินแบบมันอร่อยมาก ป้าต้มแล้วก็แช่แข็งไว้นะ แล้วก็เอาออกมาผัดกะเพราอ่ะ อร่อยมากเลย อุ้ย อวบนะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ มิ้นเอาไปเถอะ <laughs> เจออีกดอกนะคะ นี่ โอ้ ได้พอแล้วนะคะ อุ้ย อันนี้ อุ้ย อันนี้ อุ้ย แก่แล้วค่ะ นี่นะคะ <laughs> อุ้ย ยุง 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 เอ๊ะ ทำไมทุกปีมันมีคันโยฮัน ปีนี้ทำไมมีแต่เห็ดขาลาย เป็นขาลาย จะลองกินกินนะคะ ชอบผัดนะคะ แกงไม่ค่อยถนัด ผัดผัดใส่ โอเคนะ ถ้างั้น <laughs> เมื่อวานนี้ได้หน่อยหนึ่ง วันนี้ได้หน่อย เห็ดนะคะ เห็ด เห็ด ดอกสวยๆ มากเลย มิ้นเอาไปเถอะ <laughs> ดอกเห็ดสวยๆ คนเพื่อนๆ มาเดินเก็บเห็ดนะคะ <laughs> ทำงานที่เดียวกันนะคะ อุ้ย นี่บางดอกก็เน่าแล้วอะ โอเคค่ะ 15 นาทีแล้วเนาะ ไวไว <laughs> แป๊บเดียวเอง อุ๊ย เดี๋ยว ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว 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 นี่ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เอาคันโยฮันมาหน่อย นี่เลย ได้แค่นี้ก็โชว์หน่อย เดินเดินเดิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ